Test กล้องก่อนส่งวันนี้นะคะ เป็น Half Frame Olympus pen eed นะคะ ตัวนี้เตรียมจัดส่งให้คุณสาลินีจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ โอเค ก็คือเช็คสภาพ ก็มีฝาปิด ฟิลเตอร์นะคะ สาย นี่มากับตัวกล้องทั้งนั้นเลย สภาพสินค้านะคะ เลนส์ก็อย่างที่แจ้งไว้อะค่ะ มองอย่างเงี้ยไม่เห็นต้องไปกลางแจ้ง จะเห็นรอยเหมือน โค้ดลอกนิดนึงอะค่ะ ก็ตามอายุกล้อง แต่ว่า ตอนที่ได้มาที่เห็นก็คือ ก็ไปเทส ฟิล์มดูก่อนว่ามันมีผลต่อภาพแค่ไหน ก็สรุปคือไม่มีผลต่อภาพนะคะ แต่ว่า ปกติรุ่นนี้เวลาเคยลองเคยขายมาแล้วประมาณ3ตัว ทุกครั้งที่ไปลอง ก็คือ ไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้หรอกค่ะ รุ่นไหนๆถ้าเกิดสมมติว่าถ่ายย้อนแสงอะเนาะ มันก็จะมีอาการเหมือนแบบ มันย้อนแสงแล้วมันไม่มีแฟลชช่วยตีอะ เราจะรู้สึกว่าเวลาถ่ายย้อนแสง พวกเป็น RF ตัวเล็กๆ หรือว่า Compact อย่างเงี้ย บางตัวก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีใครถ่ายย้อนแสงมากเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะมันจะทำให้ ถ่ายนางแบบแล้วไม่เห็นนางแบบเนาะ โอเค ตัวนี้นะคะ ที่ใส่แบตอยู่ตรงข้างล่างนะ เราก็ใช้เหรียญบาทนะ หมุน เปิดออกมาแบบนี้ นี่ช่องใส่ถ่าน แบตก็ใช้ตัวนี้ 625 แต่ถามว่า LR44 หรือ SR44 ได้ไหม ได้ค่ะ แต่ต้องมี เขาเรียกตัว อะแดปเตอร์ แปลงให้มันเป็นไซส์เท่ากันกับรุ่นนี้ มันมีตัวครอบลงกับ LR44 ตัวนี้ ก็คือตัวนี้ฐานตัวนี้ก็หาซื้อได้ตาม อินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวนี้มีคนขายเยอะเลย เวลาใส่ก็คือหงายขั้วบวกขึ้นอย่างเงี้ยที่มีตัวหนังสือเนี่ยค่ะขั้วบวก แล้วก็ปิดฝา ถามว่าไม่ใส่แบตได้ไหม ไม่ใส่แบตก็ได้ค่ะ ถ่ายได้แต่ manual นะ ถ้าจะเอาโหมด auto ด้วย ก็คือต้องใส่แบต ก็คือถ้าวัดแสงมีปัญหา โหมด auto มันจะไม่ทำงาน รุ่นนี้ ถ้าแสงไม่พอเนี่ย เวลากดมันจะมีธงแดงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ไม่เห็น นี่มันจะมีสีแดงขึ้นอย่างนี้ ค่ะ ก็คือถ้ามีสีแดงขึ้นเนี่ย มันจะกดชัตเตอร์ไม่ลง ในกรณีที่เป็นโหมด auto นะคะ แต่ถ้าเป็น manual ก็คือ เลือกที่จะปรับ ค่า f เอง ซึ่งรุ่นนี้จะใช้ได้ตั้งแต่ f 1.7 นะคะ กว้างสุดที่ 1.7 เลยนะ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย แคบสุดที่ 22 ตัวนี้เป็นเลน 32 มิล ก็ กว้างหน่อย แต่ว่ามันเป็น half frame half frame คืออะไร คือปกติฟิล์ม เราจะเห็นในช่อง เดี๋ยวเปิดให้ดูเวลาเปิดตรงนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหม ปกติตรงนี้มันจะไม่มี เนี่ย เพื่อให้ได้รูปเต็ม แต่รุ่นนี้ก็คือเขาทำมาให้เลนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เหมือนปกติ ฟิล์ม1รูปจะประมาณไซส์ขนาดเนี้ย ก็จะถูกหั่นครึ่ง เพื่อให้1ม้วนเราถ่ายได้เยอะขึ้นเป็นเท่าตัว ก็คือถ้าเกิด ฟิล์ม 36 รูปก็จะถ่ายได้ประมาณ 72 รูป แต่ว่าลักษณะของการถ่ายเนี่ย ก็คือสมมติ ปกติถ้าเป็นกล้องทั่วไป เราจับกล้องแนวเนี้ย เราจะได้รูป แนวนอนใช่ไหมคะ แนวนอนอย่างเงี้ย ถ้าอยากถ่ายแนวตั้งเราต้องตั้งกล้องนี้ แต่รุ่นนี้จะสลับกันนะ ก็คือถ้าเราตั้งกล้องแบบเนี้ย เราจะได้รูปแนวตั้ง แต่ถ้าเรา ทำแบบนี้ เราจะได้รูปแนวนอน มันจะต่างกัน สลับกันกับกล้องทั่วไป ด้วยความที่ ฟิล์ม1รูปมันต้องมาแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ มันก็เลยรูปแบบของการถ่ายมันก็จะต่างกันไป ตัวนี้คือ ที่ขึ้นฟิล์ม นี่ค่ะ เคยมีปัญหา ที่เกิดขึ้นกับลูกค้าก่อนหน้านี้ก็คือ ขึ้นฟิล์มไม่สุด ก็คือเลื่อนไปเนี่ยไม่สุด มันก็กดชัตเตอร์ไม่ลง เนี่ยแต่ถ้าเราขึ้นสุดเนี่ยถ้าเราขึ้นไม่สุดเนี่ยค่ะกดไม่ลง ก็ต้องเอาให้สุด เนี่ยค่ะ ทีนี้ โฟกัสตัวนี้เป็นโฟกัสแบบกะระยะ ก็คือ เนี่ยมันจะมี ระยะเมตรกับฟุต ก็คือเราก็กะแถวล่างก็คือเป็นเมตรนะคะ ตั้งแต่ ระยะอยู่ที่ 2.8 เอ้ย 0.8 เมตรก็ 80 เซนนะ คือระยะ ห่างที่ใกล้ที่สุด ถ้าใกล้กว่านี้จะไม่ชัดนะ แล้วก็มาจนถึง infinity นะคะ เรากะได้ คาดคะเนเอาอะค่ะ มัน ตอนแรกเหมือนยากนะ ตอนที่ลองใช้ครั้งแรก แต่ว่าพอกะไปบ่อยๆก็จะรู้ ขนาดนี้ก็เมตรนึงเนี่ย ไม่ต้องมานั่งเล็งว่า โฟกัสเข้าหรือยัง ลักษณะเป็นแบบ ถ่ายแบบ ยิงยิงยิง snap ยิงเลยอย่างเงี้ย ก็คือต้องบางคน เคยได้ยินจากช่างภาพสมัยก่อน ยุคก่อนๆเวลาเขาถ่ายภาพงานแต่งงาน เขาใช้วิธีการ ถ่ายกล้องฟิล์มเนาะเขาไม่เล็ง ที่ช่องมองเลยนะ บางทีแบบด้วยความต้องความรวดเร็วอะ ถ่ายบรรยากาศในงานเขาใช้การกะระยะเอา กะระยะเนี่ยแหละ เป็นเมตร เป็นอะไรของเขาแล้วแต่ใครถนัดเมตรหรือฟุตนะคะ แล้วก็ยิงยิงยิงเอาเลยอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันมัวแต่มานั่งเล็งนั่งเล็งบางที moment นั้นมันผ่านไปแล้วอะ ต้อง ถ้าใครเล่นตัวกะระยะอย่างเงี้ย เก่งเนี่ย จะถ่าย street บางที ก็จะได้รูปดีๆเยอะเลยอะเพราะว่าบางทีบาง moment น่ะ เรามัวแต่เล็งไง มันผ่านไปแล้วอะมันไม่ได้อะ ก็ลองฝึกดูนะคะ ไม่ยาก ทีนี้วิธีการใส่ฟิล์มอ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพูดถึงโหมด auto ก่อน โหมด auto คือยังไง ถ้าปรับมาที่โหมด auto เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ขึ้นฟิล์ม แล้วก็กดถ่าย ถ้าอย่างเงี้ยกดไม่ลง แสดงว่าแสงไม่พอ เนี่ยเดี๋ยวลองหงาย ขึ้นเห็นไหมคะ ก็คือถ้าโหมด auto เนี่ย ถ้าแสงไม่พอจะกดไม่ลง แล้วเราเวลาเราใส่ฟิล์มเนี่ย พอดี ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะ ตรงนี้ เนี่ย มีค่า ASA เนี่ยเราก็ต้องตั้ง ISO 100อย่างเงี้ยค่ะ นี่ 400นะ มองไม่ค่อยเห็นไม่ได้ใส่แว่น300 225ก็ได้ถึง 400 ใช้ ISO ได้สูงสุดคือ 400 นะคะ พอดีเมื่อกี้ตั้ง ISO ไว้ต่ำเนี่ย สมมุติเราตั้ง ISO ไว้สัก 400 ตัวสูงสุดเลยดีกว่า นี่ พอเจอแสงที่มัน พอแสงพอกล้องมันคำนวณแล้วแสงพอมันถึงจะกดชัตเตอร์ลง ตัวก้านตัวนี้ไม่ทำอะไรไว้ เป็น self timer ค่ะตัวหน่วงเวลา เหมือนถ่ายเซลฟี่ตัวเองอ่ะ มันจะกลไกคือ ตัวเนี้ยกับชัตเตอร์มันจะทำงานคู่กัน ก็คือพอเราขึ้นฟิล์มปั๊บ แล้วเราโยกตัวนี้ โยกมาประมาณนี้ค่ะแล้วก็กดตรงนี้นะนี่ จะสังเกตชัตเตอร์ตรงนี้ด้วย มันจะค่อยๆกดลง ถ่ายแล้ว เนี่ยค่ะ ก็ รุ่นนี้รู้สึกจะประมาณ8 วิอ่ะ แต่ก็โดยปกติทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีใครถ่าย ตัวเองเลย <laughs> มันกะยากเนาะเวลาเล็งอ่ะทีนี้ เลนส์ในนะคะสะอาด เดี๋ยวลองใส่ฟิล์มเนาะ อันนี้เป็นฟิล์มทดสอบ เอาไว้ลองกล้องค่ะ วิธีการใส่ฟิล์มก็คือ เปิดฝา แล้วก็ ดันตัวนี้ขึ้น จริงๆมันจะมีตัวยกขึ้นมาก็ได้หรือใช้นิ้วดันอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ ใส่ลงไป ปั๊บ ขยับขยับให้มันลงล็อกนะ แล้วก็ ดึงฟิล์มไป ตัวนี้มันจะมีร่องให้ใส่ ก็เอาไปฟิล์มสอดเข้าไปที่ร่อง ซึ่งมันจะมีหนามเตยอยู่ข้างใน ปั๊บ ให้มันตรงนะตรงนี้ก็ต้องตรงหนามเตยนะ เนี่ย แค่นี้ก็ เอามือจับไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ อ้าวหลุดซะละ เนี่ยอันนี้สอดเข้าไปลึกๆก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ขึ้นฟิล์ม เดี๋ยวปรับเป็นแมนนวลจะได้ไม่ต้องหงายกล้องขึ้น โอเค อ่ะไม่ความไม่แน่ใจอีกที นี่อีกที เลื่อนไป อันนี้ฟิล์มไม่หลุดแน่ๆแล้วเพราะเราจับเงี้ยมันไม่หลุดออกมา ก็ขยับให้ตรงเนี้ยมันตรงหนามเตยแล้วถ้าตรงนี้มันหย่อนก็หมุนตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยพอมันแน่นอย่างเงี้ย เนี่ยให้ตรงนี้มันตึง เสร็จแล้วสังเกตดีๆตรงหนามเตยลักษณะอย่างเงี้ยฟิล์มไม่หลุดแล้วแหละ แล้วก็ปิดฝา ทีนี้วิธีการสังเกตว่าเราใส่ฟิล์มถูกหรือไม่ถูกคือ เวลาเราเลื่อนขึ้นฟิล์มตรงนี้ต้องหมุนนะ เห็นไหม ถ้าตรงนี้หมุนแสดงว่าเราใส่ฟิล์มถูกคือฟิล์มไม่ได้หลุดนะคะ ฟิล์มมันถูกดึงออกจากกลักอะตรงนี้จะหมุน แต่ถ้าตัวนี้ไม่หมุนเนี่ยก็คือเปิดฝาแล้วก็ใส่ฟิล์มใหม่แสดงว่าปลายมันหลุด ตอนที่เราใส่ตอนแรก นับฟิล์มก็จะเดิน ไปเรื่อยๆก็จะมีอยู่72รูปนะคะ ด้วยความที่ตรงนี้มันต้องมาเบียดถึงเลข72อ่ะตรงนี้ก็เลยมอง เขาต้อง1แล้วก็จุดแล้วก็4อย่างเงี้ยมันเหมือนจะกระโดดข้าม แต่จริงๆแล้วก็คือด้วยความที่มันต้องใส่เลข1ถึงเลข42เอ้ย72อ่ะมันเยอะ มันไม่เหมือนรุ่นอื่นที่ใส่แค่1ถึง36แต่ว่า เราก็ถ่ายไปเรื่อยละค่ะเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็คือขึ้นฟิล์มแล้วมันไม่ไปก็แสดงว่า มัน ฟิล์มหมดแล้ว เนี่ย เรื่องปรับค่า F คงต้องฝึกกันเอาเองตัวนี้ ชัดลึกชัดตื้น ก็ลองศึกษาในอินเทอร์เน็ตมีเยอะค่ะ หลักๆก็คือว่าสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือว่าเมื่อใส่ฟิล์มแล้วอ่ะ ถ้าเป็นบางคนน่ะจะเลือกการตั้งก่อน ก็คืออย่างเมื่อกี้ ไอ้ ฟิล์ม Color Kodak Color 200เนาะ บางคนยังไม่ทันใส่ฟิล์มนะแต่หมุนตัวนี้ไม่รอก่อนเราต้องหมุนตัวนี้นะ ไม่งั้นแล้วแสงมันจะไม่ตรงหมุนตัวนี้มาเป็น200หมุนตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมาใส่ฟิล์มก็ได้ ถ้ากลัวลืม ถ้าใส่ฟิล์มแล้วมาตั้งที่หลังบางคนก็พลาดลืมเหมือนกัน ก็จะทำให้ รูปมันออกมา มันก็วัดแสงตามค่าที่เราตั้งค่า ISO อะค่ะมันก็อาจจะได้รูป ตั้งสูงไป ก็อาจจะ รูปก็จะ under ลงมาหน่อย เนี่ยตั้งสูงไปแค่ไหนแค่นั้นแหละถ้าสูงมากก็ under เยอะก็อาจจะมืดไปเลย ก็ ฝึกดูค่ะไม่ยากตัวนี้ ช่องมองก็อย่างที่บอก ก็ใสก็คือมันจะมีตัวขีดเฟรมอะอยู่ข้างในให้เรากะ เล็งแล้วถ่ายเล็งแล้วถ่ายได้เลยค่ะ กะระยะให้ถูกก็พอ ทีนี้เวลาเอาฟิล์มออกทำยังไง ถ้าฟิล์มถ่ายหมดแล้วไอ้ตัวนี้ดึงดันไม่ไปละเฮ้ยติดสมมตินะคะติด ไม่ต้องไปฝืนต่อนะแสดงว่าฟิล์มมันหมดก็แค่เห็นปุ่มตรงนี้ไหมปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มตัวกดเพื่อปลดล็อกไอ้ตัว แกนฟิล์มที่ มันเก็บฟิล์มไว้อยู่ทางฝั่งเนี่ย พอกดปั๊บ แล้วยกตัวนี้ขึ้น แล้วก็ หมุน มันจะหนืดๆหน่อยนะคะ ระหว่างที่เริ่มหมุนแล้วเนี่ยเราปล่อยนิ้วที่กดตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าฟิล์มมันหลุดอ่ะ มันจะดัง มันจะรู้สึกได้อ่ะ ตอนแรกที่เราหมุนฟิล์มเก็บกลับเข้ามามันจะหนืดๆเหมือนดึงยากๆ แต่พอมันสุดแล้วอ่ะ มันหลุดออกจากตรงฝั่งเนี้ยแล้วเนี่ย มันจะดังกึ๊ดอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกได้เลยค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วก็เปิดฝา นี่ เห็นไหม ฟิล์มถูกเก็บแล้ว เอาฟิล์มออกยังไง ก็ดึงตัวนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็ เอาฟิล์มออก ไปล้าง มันก็มีหลายคนนะคะ ที่ใช้เวลาในการถ่าย 72 รูปเนี่ย เป็นปี แต่ถ้าใครแบบว่ามันมือ ชอบถ่ายเยอะๆ ก็สนุกดี ฟิล์มม้วนหนึ่งถ่ายได้ตั้ง 72 รูป แต่ก็กะดีๆนะ เฟรมมันจะเล็กหน่อย ก็อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้ถ้าเราจับกล้องแนวนอน เราจะได้รูปแนวตั้ง ถ้าเราจับตั้งกล้องแนวตั้ง เราจะได้รูปแนวนอน มันจะสลับกัน นะคะ ค่ะ ก็ใช้ไม่ยากค่ะ เหมือนออโต้ รุ่นนี้ใช้งานง่าย จริงๆก็อยากจะให้ลองใช้โหมด manual ดูบ้างนะ สนุกดี แต่ถ้าเกิด กะจะยิง snap เงี้ย moment มา moment ก็กลัวจะมัวแต่มานั่งคิดว่าค่าใช้ F เท่าไหร่ดีวะเงี้ย ก็ auto จบเลย กล้องจะคำนวณ speed ให้ แต่ต้องทำใจนิดนึงว่า กล้องรุ่นนี้คือ speed มันจำกัด บางรูปที่แบบเราถ่ายมืดจนเกินไปสว่างจนเกินไปมันจะมีข้อจำกัดของมัน ไม่เหมือนกล้อง SLR ที่ สามารถเลือก speed แล้วก็เลือกค่ารูรับแสงได้ ตัวนั้นมันจะหลากหลายกว่า แต่ว่าชอบตรงอย่างเนี้ย พกง่ายมากเลย ตัวเล็กๆ เหมือนจะหนักนะ แต่จริงไม่หนักมากค่ะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าไปเปลี่ยนเป็น สายคล้องคอก็ได้ เนี่ย มันจะมีหูสองข้าง ฟิลเตอร์ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ข้อดีของฟิลเตอร์คือ บางทีฝาปิดอะชอบหายเนาะเวลาเราพกไป ก็ใส่ฟิลเตอร์อย่างเงี้ยแหละ กันอะไรมันโดนหน้าเลน ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ถนัดค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจัดส่งให้นะคะ ใช้ง่าย ไม่มีอะไรยากหรอก ถามได้ตลอดนะคะ ก็ตัวนี้ก็ ถ่านก้อนใหม่ใส่ให้แล้วนะ แล้วก็ตัวกล้อง ฟิลเตอร์ ฝาปิดหน้า สายคล้อง แบตใส่ให้ใหม่แล้ว แล้วก็ฟิล์ม1ม้วนค่ะ ขอบคุณค่ะ